สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องพลังงานบุญ บารมีธรรม บารมีสิบทัศอย่างเงี้ยนะคะ ในระดับสาวกนะคะ จะเป็นลักษณะลักษณะของแสงธรรมนะคะ ที่ผ่องออกมาจากร่างกายนะคะ วัดจากค่าดวงจิตของแต่ละบุคคลนะคะ จะเป็นแสงสว่าง สีขาว สีนวล สีพระจันทร์ แสงแบบพระอาทิตย์อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะสามารถบ่งบอกได้ว่าบารมีธรรมหรือว่าบุญของเราเนี่ยมีความเข้มข้นระดับไหน สิบทัศ ยี่สิบทัศ สามสิบทัศ อะไรเงี้ยนะคะ แต่ สามสิบทัศก็คือผู้มีบารมีเต็มแล้ว ในสายพระโพธิญาณ คือพร้อมที่จะไปเป็นพระพุทธเจ้า ก็คือผู้ที่แสวงบุญเพื่อที่จะเป็นพุทธะ แล้วก็จะมีลักษณะของผู้ที่ลาพุทธภูมิได้ แสงก็จะเป็นอีกอย่าง จะเป็นสีขาวใสๆอะค่ะ แบบขาวใสๆ ขาวใสๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าผู้ที่ยังลาพุทธภูมิไม่ได้เนี่ย เขาจะเป็นแสงรัศมีสีรุ้งนะคะ อันนี้คือยังลาพุทธภูมิไม่ได้ แล้วก็ยังบำเพ็ญพระโพธิญาณอยู่ แล้วก็ในผู้ที่สนใจเรื่องพลังงานบุญเนี่ย ไม่ได้แสดงให้เห็นว่าเกิดความลุ่มหลงในความดี แต่ว่าเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงว่าจุดยืนของเราอะอยู่ที่ขั้นไหน เราสามารถพัฒนาหรือว่าไม่อยากให้เราตกต่ำไปกว่านี้ คือเราสามารถพัฒนาบุญได้ในทุกวัน ทำทาน รักษาศีล ภาวนา เป็นสิ่งที่สามารถเพิ่มพลังบุญได้ในทุกวัน แล้วก็ละความชั่วผิดบาปต่างๆ คือศีลห้านี่ค่ะ เป็นสิ่งที่งดเว้น แล้วก็กุศลกรรมมาบทสิบเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่เราควรทำ ถ้าทำผิดชั่วผิดบาปขึ้นมาเงี้ย มันเป็นเหตุแห่งปัจจัยให้ได้พลังงานความมืด ก็คือพลังงานบาป ส่วนพลังงานแสงสีต่างๆเนี่ย เป็นพลังงานบุญในลักษณะรูปแบบต่างๆค่ะ แล้วแต่ละคนก็มีญาณบารมีไม่เท่ากัน ความรู้ในตัวที่แบบว่าญาณอย่างรู้แต่ละคนก็ไม่เท่ากัน แล้วก็ความสามารถของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เป็นลักษณะที่สะสมกันมาในอดีตชาติ แล้วก็ปฏิบัติเพื่อความเข้าถึงจนญาณนั้นเปิดขึ้นมา ก็จะเป็นความสามารถพิเศษของแต่ละบุคคล ในแต่ละบุคคลสามารถสื่อสารได้กับจิตวิญญาณได้ไม่เหมือนกัน วิชาสามบางคนเห็นแต่คุยไม่ได้ แล้วก็ไม่เข้าใจว่าต้องการสื่อสารอะไร บางคนเห็นรับรู้แล้วก็สามารถสัมผัสได้สื่อสารได้ แต่ ไม่สามารถที่จะถอดถอนวิบากกรรมได้ แต่บางคนทั้งเห็นทั้งรู้ทั้งสื่อสารได้ สามารถถอดถอนขอขมากรรม แล้วก็ปลดล็อกกันได้ เป็นเรื่องของอจินไตย ซึ่ง ใช้อำนาจหรือว่าพลังบุญในการต่อรองเพื่อให้ ละ อัตภาพหรือว่าความบาดหมาง หรือว่าเขาเรียกว่าแค้นอาฆาตเนี่ย ใช้วิธีการเอาบุญให้ เป็นการแบบว่า ยัดเยียดบุญให้เพื่อขอขมากรรมอโหสิกรรมกัน อันนี้ก็เป็นหลักของการ แก้กรรมปลดล็อกในรูปแบบของจิตวิญญาณ ก็เป็นลักษณะต่างๆที่เคยเจอมาแล้วในครูบาอาจารย์หลายท่าน แล้วก็เพิ่งจะมาเข้าใจว่ารูปแบบของการให้เนี่ย มันมีการให้แบบบังคับกันด้วย เหมือนที่เราดูอาจารย์ต่างๆในรายการทีวีเงี้ย บางคนสื่อสารได้ แต่ไม่สามารถต่อรองได้ บางคนทั้งสื่อสารได้ต่อรองได้แก้ไขให้ได้ สามารถให้คู่กรณีเนี่ย คือให้ความเป็นธรรมกับคู่กรณีทำให้เขาเนี่ย เปลี่ยนภพภูมิแล้วก็สบายใจกัน ไม่ไม่ผูกไม่ยึดโยงต่อกัน แล้วก็เปลี่ยนภพภูมิคือถ้าเจอกันคราวหน้าก็ไม่เป็นคู่แค้นคู่อาฆาตแล้ว ถ้าไม่เจอกันก็เป็นภริยะเป็นไปในสายพระอรหันต์ไปเลย ปฏิบัติธรรมเพื่อความหลุดพ้นไปเลย ก็จะไม่เกิดการ ยึดโยงดึงรั้งกัน ทีนี้ก็จะบอกว่าการเปิดดวง หรือว่าการเข้าไปดูบารมีธรรมเนี่ย ดูในชั้นจิตวิญญาณค่ะ แล้วก็แต่ละคนเนี่ย คือจะมีจักกะ ที่สามารถเปิดได้ทั้งหมด เปิดได้ด้วยตัวเองคือปลอดภัยที่สุด แต่การไปรับขันหรือว่าให้ผู้อื่นเปิดให้เนี่ย เป็นสิ่งที่อันตราย เพราะว่ามันจะเหมือนการเปิดบ้านตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครจะเข้าจะออกก็ได้ มันเป็นสิ่งที่อันตราย ทำให้ พลังงานหรือว่าธาตุขันธ์ของเราเนี่ย ถูกใครก็ไม่รู้แทรกเข้ามา ทำให้เจ็บป่วยได้ง่าย แล้วก็มีอาการลอยๆ แล้วก็นอนหลับฝันร้ายอย่างเงี้ย ฉะนั้นอย่าไปให้ใครเปิด ถ้ามีใครมาเปิดแล้วด้วยการรับขันครอบครูหรือว่า ไป รับครูอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ทำให้เราจิตเปิด แล้วก็เหมือนกับมีญาณสัมผัสโลกวิญญาณอะไรแปลกๆ ก็ให้เรากลับมาฝึกสติปัฏฐานสี่ รู้อยู่ที่กาย รู้อยู่ที่กาย พองหนอยุบหนอ เดินก็รู้ นั่งก็รู้ ใช้วิชาสติปัฏฐานสี่นะคะ ในการฝึก ถ้าทำไม่เป็นก็ไปหาสถานที่ฝึกซ้อม แล้วก็เข้าคอร์สเรียนกับพระอาจารย์ที่สอนสติปัฏฐานสี่นะคะ กายเวทนาจิตธรรม ให้ดูรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา ขณะหายใจเข้าพองหนอ ยุบหนอ มีสติ ย่างซ้ายหนอ ขวาย่างหนอ หรือว่ากำหนดพุทโธให้อยู่กับร่างกาย อย่าเอาจิตส่งออกนอกกาย ไปฟุ้งคิด หรือว่าโดนดึงจิตดึงใจ พวกที่ทำของคุณไสยทั้งหลายเนี่ยทำเสน่ห์โดนดึงจิตดึงใจ วิธีการแก้ก็คือ กลับมาฝึกสมาธิสติปัฏฐานสี่นะคะ กายเวทนาจิตธรรม มีสติรู้ตัวดึงจิตเข้ามาดึงจิตเข้ามา พวกที่โดนทำของเสน่ห์นี่ก็ น่าเห็นใจอะค่ะ เพราะว่าจิตมันจะลอย มันไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ฉะนั้นก็ ทุกสิ่งทุกอย่างมีวิธีแก้นะคะ มันเป็นผลวิบากกรรมที่เราเคยทำมา ฉะนั้นก็กลับมารู้กาย แล้วก็ฝึกสติปัฏฐานสี่ คนที่ถูกทำของมาก็ถ้ามีพ่อแม่ก็ให้พ่อแม่เหยียบหัวให้นะคะ แล้วก็มีน้ำมนต์ก็ขยันอาบน้ำมนต์ รดน้ำมนต์ ซักผ้าก็เอาน้ำมนต์ใส่ไปด้วย แล้วก็ฝึกสมาธินั่งตากแดดก็จะช่วยได้มาก แล้วก็หายากระใสเส้นนะคะ ตาเด็กในพานทองน่ะกินเข้าไปให้น้ำเหลือง สะอาดใส กิ๊กเลยอย่างเงี้ย จะช่วยขับล้างสิ่งไม่ดีไม่ว่าจะเป็น สัมภเวสี ลมเพลมพัดหรือว่าวิญญาณเกาะทั้งหลายนะคะ นั่งสมาธิตากแดดบ้างนะคะ แล้วก็กินยากระใสเส้นก็จะช่วยได้ อันนี้ก็บอกเคล็ดลับให้ฟังนะคะ ในการช่วยเหลือตัวเองแบบแบบง่ายๆที่เราสามารถปฏิบัติแล้วก็รักษาร่างกายเราให้ดีได้ ก็จะขอจบเรื่อง การดูดวงแบบสื่อจิตสัมผัส คือเข้าไปดูพลังงานของแต่ละบุคคล ประมาณนี้นะคะ